สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดอกเตอร์อ้อ สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง อาจารย์เน้นในเรื่องของการพัฒนาความคิดความรู้สึกและอารมณ์นะคะ ช่วงนี้มีภารกิจร่วมกันค่ะ เราจะมาพัฒนา อี คิว ของเราให้ดีขึ้นได้ใน สามสิบเอ็ด วันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นภารกิจในวันที่ สิบห้า แล้วค่ะ ใกล้จะครึ่งทางเต็มทนนะคะ คือเหลืออีกแค่ สิบหก วันเท่านั้นเองค่ะ สำหรับท่านที่ตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพบละอย่างน้อยเราเข้าใจตัวเราเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีวิธีการจัดการการแสดงออกของเราเวลาที่เราอารมณ์เสีย ซึ่งอาจารย์ก็เออดีใจเหมือนกันนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการสร้างแรงจูงใจในตนเองค่ะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อี คิว เนี่ยมันไม่แค่จะมีแค่เรื่องอารมณ์นะคะ คนที่ อี คิว ดี ก็คือจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าคนอื่น ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น มีสัมพันธภาพที่ดีมากกว่าคนอื่นค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะ ทีนี้เวลาที่คนเราจะประสบความสำเร็จ มันต้องมีการกำหนดเป้าหมายนะคะ แล้วก็ลงมือทำ ระหว่างที่ทำเนี่ย บางทีมันก็อาจจะพบความยากลำบาก พบอุปสรรค คน อี คิว ดี เขาก็จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองได้ บางครั้งก็ โอ้ รู้สึกไม่อยากจะทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แล้วแหละ มันก็ต้องมีบ้างอะนะคะ เราก็จะต้องฝึกสร้างแรงจูงใจให้กับตนเองได้ค่ะ ทีนี้หลายท่านก็บอก เอ๊ะ แล้วแรงจูงใจเราก็คุ้นมากเลยนะ คำนี้มันหมายถึงอะไร แรงจูงใจนะคะ มันเป็นกระบวนการที่ทำให้คนคนหนึ่งมีแรงผลักดันเหมือนฮึบอะค่ะนะคะ มีแรงผลักดัน แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่น บางคนบอกว่าเอาล่ะ จะเรียนจบปริญญาเอกภายในกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความมุ่งมั่น มีแรงผลักดันไปนะคะ โดยมีเป้าหมายหรือความต้องการเป็นตัวกระตุ้นค่ะนะคะ แรงจูงใจก็จะมีแบบเขาเรียกว่ามีแรงจูงใจภายในนะคะ ก็จะมาจากเรื่องที่เราสนใจพึงพอใจนะคะ อยากจะเป็นนะ หรืออาจจะมาจากแรงจูงใจภายนอก เช่น เอ่อ ถ้าทำแบบนี้แล้วได้รางวัลนะคะ หรือได้รับการยอมรับจากคนนู้นคนนี้ หรือได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะ ซึ่งแรงจูงใจมันก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนดพฤติกรรม แล้วก็การกระทำของคนเรานะคะ ซึ่งจะสามารถส่งผลกระทบกับความสำเร็จ แล้วก็ทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตในการทำงานค่ะ คนที่ไม่ ไม่อยากทำอะไรเลยเนี่ยก็ขาดแรงจูงใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเป้าหมายก่อนนะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ แล้วเราก็จะมาฝึกสร้างแรงจูงใจในตนเองค่ะ ก็จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย แล้วก็ บรรลุความสำเร็จตามที่เรากำหนดไว้ได้นะคะ คำแนะนำในการฝึกสร้างแรงจูงใจ เริ่มต้นที่การกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะนะคะ มีการกำหนดเป้าหมายชัดเจนและเฉพาะเจาะจงนะคะ เพื่อให้เรามีทิศทาง แล้วก็มีแรงจูงใจในการที่เราจะทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อย่างเช่น เอ่อ จะต้องเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยภายในอายุเท่าไหร่มีแบบชัดเจน หรือจะต้องจบปริญญาโทตอนอายุเท่าไหร่นะคะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือจะมีเป้าหมายในเรื่องของเงินเก็บ ก็ระบุจำนวนเงิน แล้วก็ระบุระยะเวลาที่เรา เอ่อ จะเก็บเงินได้ได้เท่านี้นะคะ เนี่ยก็กำหนดให้ชัดเจน ในด้านต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหาแรงจูงใจกันนะคะ การหาแรงจูงใจภายในตัวเองนะคะ อย่างเช่น การต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านใดบ้างนะ หรือว่า เอ่อ ความต้องการที่เราอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าความต้องการที่เราอยากเป็นที่ยอมรับ นะคะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราเวลาที่เจอปัญหาอุปสรรคอย่างเงี้ย เราก็จะเห็น เห็นคือกลับเข้าสู่นี่คือสิ่งที่เราต้องการน่ะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆอ่ะนะคะ แล้วเราก็เอามาเป็นแรงจูงใจ ขับเคลื่อนให้เรา ไปต่อนะคะ ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ทีนี้ในระหว่างที่เราบริหารเป้าหมายเนี่ย ตัวเราเองนะคะ ก็จะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับการทำงาน อันนี้สำคัญนะคะ จัดสภาพเอื้อ ให้เรา ทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะ อย่างเช่นอาจจะ เอ่อ อยู่ในสถานที่ที่มีแสงสว่างพอเพียง ก็ไม่สว่างมากจนเกินไป หรือไม่มืดจนเกินไป สะอาด น่าทำงานนะคะ อาจจะมีเสียงเพลงให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เนี่ยประมาณนี้ก็ต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่ ที่แบบ ถูกใจเรานะคะ ถูกจริตกับเรานะคะ ทีนี้เวลาที่เรา เอ่อ มีการกำหนดเป้าหมายแล้วเนี่ย เราก็เริ่มเห็นความสำเร็จเล็กๆนะ ในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะคะ เราก็ให้รางวัลตัวเอง เวลาที่เราบรรลุเป้าหมาย หรือแม้วันนี้เราได้ทำในสิ่งที่ยาก แล้วมันสำเร็จนะคะ เราอาจจะแบ่งความสำเร็จสมมติว่าเป้าหมายของเรามันปีหนึ่งนะคะ ที่เราจะทำบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ เราอาจจะให้รางวัลกับตัวเองเนี่ยในทุกสี่เดือนก็ได้ค่ะนะคะ พร้อมกับการชื่นชื่นชมตัวเองนะ ชมตัวเองจะต้องชมบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เป็นการใส่ข้อมูลดีๆลงสู่จิตใต้สำนึก มันเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองอะค่ะ ก็ต้องให้รางวัลตัวเองนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นสิ่งของที่เราอยากได้นะคะ หรืออาจจะไปดูหนังสักรอบนึง หรือ เอ่อ รับประทานไอศกรีมที่เราแบบโอ้โห อานะทานไปสี่เดือนทานครั้งอย่างเงี้ย เป็นการฉลองเล็กๆให้กับตัวเรา อันนี้มันดีนะอาจารย์ว่านะคะ ทีนี้เนี่ยนอก นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องมีเพื่อนนะคะ หรือมีคนที่สนับสนุนให้เรา แบบเหมือนเชียร์เราอะ ให้เราบรรลุเป้าหมาย ให้กำลังใจเรานะคะ อย่างเช่นสมมติว่าตอนที่เราเรียนหนังสืออย่างเงี้ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้กำลังใจเรา ครอบครัวก็จะให้กำลังใจเราเพื่อให้เราบรรลุความสำเร็จ อย่างเงี้ยตอนเรียน เอ่อ เรียนปริญญาตรีจบภายในสี่ปี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยตัวกำลังใจจาก คนที่เรารักจากครอบครัวเนี่ยมันเป็นกำลังสำคัญเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ซึ่งดีนะอันเนี้ย แต่ในขณะเดียวกันเราต้องให้กำลังใจตัวเองให้เป็นนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการติดตามความก้าวหน้าค่ะนะคะ เอ่อ ว่าตอนนี้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายแค่ไหนแล้วนะคะ มี มีอะไรไหมที่เราจะต้องปรับปรุงหรือทำให้มันดีขึ้นเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายให้เร็วขึ้น หรือเพื่อให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ นั้นเราก็ต้องมีการติดตามความก้าวหน้าของเราอะ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราอะไม่ ไม่ ไม่ทิ้งงานนะคะ บางคนเนี่ยเป็นม้าตีนต้นนะคะ ทำงานไปเจ็ดวันแรก เดือนแรกอะไรเงี้ยนะ สมมติกำหนดเป้าหมายไว้ปีนึงอย่างเงี้ย ก็ ก็ เอ่อ เรียกว่าพอสักเดือนหนึ่งเริ่มเหี่ยวซะละนะคะ สมมติเหมือนกันอาจารย์แบบ สมมติทำ ทำคลิปนะคะ อาจารย์ก็จะบอกเลยว่า อ่ะ สมมติว่าอาจารย์เคยคลิป เอ่อ ทำคลิป เอ่อ ฮิวใจกับยายแก่แดดอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็ตั้งเป้าหมายว่าเอาล่ะ จะทำเสียงแป๋นๆแบบเป็นยายแก่แดด ดัด ดัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทำสามร้อยคลิป พอครบอาจารย์ก็เลิกเลยนะ <laughs> ก็แบบ ก็ถึงเป้าหมายแล้วไงนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราเหมือน เหมือนมีวินัยในการทำงานมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่อยากจะฝึก เรื่องวินัยในการทำงาน ก็กำหนดเป้าหมาย กำหนดเวลานะคะ แล้วก็เราก็ต้องอดทนนะเนาะ ทำให้มัน ให้มันบรรลุตามที่เรากำหนดไว้นะคะ มีอุปสรรค เราก็ เราก็พร้อมเผชิญ มีปัญหาเราก็พร้อมแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองเนี่ย ไม่ใช่แค่ฝึกในวันวันนี้วันเดียวแล้วจบไปไม่ใช่นะคะ กำหนดเป้าหมายและฝึกเป็นประจำนะคะ โดยที่ ค่อยๆทบทวนสิ่งที่เราทำ มันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความพยายาม ตัวอาจารย์เองเวลาที่ต้องทำอะไรที่มันยากๆหรือฝืนใจเลยสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าฝึกที่จะต้องทำนะคะ อาจารย์จะบอก บอกกับตัวเองนะคะว่า ความพยายามมันไม่เคยทรยศใคร ฉันเชื่ออย่างนี้จริงๆนะคะ แล้วเราก็กำหนดเป้าหมายที่เราอยากทำ ทำเลยค่ะนะ ทำอะไรใหม่ๆ สมองชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะนะคะ ทีนี้พอเราสร้างแรงจูงใจ ได้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราเห็นความพยายามของเรา เห็นความมุ่งมั่นของเรา ตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะ ที่เราเอาชนะใจตัวเองได้นะคะ แล้วเราก็คอยหาเทคนิคต่างๆที่เหมาะสมอะมาช่วยให้เราเนี่ย แบบทำภารกิจนี้ให้มันประสบความสำเร็จ ทำเป้าหมายนี้ให้มันบรรลุความสำเร็จ เนี่ยทำไปเถอะค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็มี มีงานวิจัยที่เขาทำการศึกษาเกี่ยวกับการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง มันจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานได้นะคะ เรื่องนี้ก็ศึกษามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าเราต้องเริ่มต้นที่เป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง เป็นเป้าหมายที่เหมาะกับเรานะคะ แต่มันก็ต้องเหมือนตอบเป้าหมายที่เราทำมันต้องตอบโจทย์ชีวิตเรา มันต้องสนองความต้องการลึกๆของเราด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะไปทำเพื่อ เพื่อแบบ เพื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย หมายความว่าเพื่อ เพื่อ เพื่อเป็น เป็นความฝันของคนอื่นเงี้ย มันควรเป้าหมายควรต้องเป็นความฝันของเรานะนะคะ แล้วก็ มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของแรงจูงใจภายในนะคะ มันสามารถช่วยให้ คนคนนั้นมีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความพึงพอใจในการทำงานได้นะคะ เราก็ต้องมาสร้างแรงจูงใจภายในกัน ก็ต้องดูความต้องการของเราว่าเราต้องการอะไร บางทีเราทำไมรู้สึกไม่ขยัน บางทีเราก็รู้สึกว่า เหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการไง เราอาจจะทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม เพราะว่าเนี่ย มันไม่ได้สิ่งเป็น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบ มันไม่ใช่เป็นความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องทบทวนอ่ะ ต้องจริงใจกับความต้องการของตัวเองนะคะ แล้วก็งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับการให้รางวัลตัวเองนะคะ เขาก็พบว่าการให้รางวัลตัวเองเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มแรงจูงใจแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานได้ค่ะนะคะ อาจารย์ก็มีงานมี มี มีที่มานะคะ เรียบร้อยอ่านได้เลยนะคะว่าคือไปอ่านเพิ่มเติมได้จากข้อมูลอ้างอิงที่อาจารย์ เล่างานวิจัยมาให้ฟังนะคะ เอาละค่ะ ลองไปอ่านงานวิจัยเพิ่มเติมดูน่าสนุกดีนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีเทคนิคการสร้างแรงจูงใจในตัวเองอย่างไรนะ แบ่งปันให้อาจารย์ทราบบ้างก็ดีนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่รู้สึกมีความสุขกับภารกิจ อี คิว ดีขึ้นได้ใน สามสิบเอ็ด วันนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ